ข้าแต่พระเจ้าที่รัก พระองค์เป็นพระเจ้าที่รักเราทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์ ที่นำเรากลับไปมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระองค์ ผ่านทางพระเยซูคริสต์ ลูกขออธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกท่าน ที่กำลังมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัว ความสัมพันธ์ระหว่างญาติสนิทมิตรสหาย หรือความสัมพันธ์ในรูปแบบใดๆก็ตาม ในความไม่สมบูรณ์ของเรา หลายครั้งทำให้เกิดความขัดแย้ง สร้างบาดแผล สร้างรอยร้าว สร้างความเจ็บปวด ให้แก่กันและกันเสมอ ขอพระเจ้ายกโทษในความผิดพลาดเหล่านี้ ขอพระองค์ฟื้นฟูทุกความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่ ขอพระองค์เยียวยาทุกบาดแผล ทุกความเจ็บปวดในใจ ให้เราสามารถยกโทษ ให้อภัยต่อกันและกันได้ โดยกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันดังเดิม ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน